นี่พบกับคุณธัญญาธัญเรศครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่หนุ่มค่ะ
อ๋อมาเชวันนี้กลิ่นเป็นอีกกลิ่นหนึ่งละ
อืมใช่ค่ะ คือต้องบอกว่าตัวที่เองเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ Madame fin มาแล้วเนี่ยสองปี
อืม
กำลังจะเข้าปีที่สามนะคะ ก็เลยคุยกับน้องทรายว่า เฮ้ยทรายอยู่กันมาตั้งนานอะพี่อยากได้น้ำหอมที่แบบเหมือนคือตอนนี้น้ำหอมของ Madame fin เนี่ยมันมันครบทุกรสแล้วล่ะแต่ในสิ่งที่เราอยากได้อะเราอยากได้ความแบบความเป็นแม่ที่มีความอบอุ่นด้วย
อืม
มีความเป็นนางพญาด้วย มีความอบอ้อมอารีด้วย อยากที่จะให้กลิ่นเนี่ยพอฉีดปุ๊บมันได้อารมณ์ความรู้สึกทุกอย่างที่มันครบถ้วน
อ่า
ทรายก็โอ้โหพี่ย่าดีมากเลยอะทรายก็เลยไปคิดค้นใช้เวลาเนี่ยเกือบสองปี ในการที่คิดค้นออกมากลายออกมาเป็นรุ่นสวอนค่ะ
โอ้นี่ขวดสวยนะ
ใช่รุ่นนี้นะคะมีความพิเศษตรงที่อยู่ที่ ห้าสิบมิลลิลิตร ตัวนี้ใช้ประมาณ หก เดือน พอฉีดแล้วเนี่ยมันให้ความรู้สึกเป็นนางพญาจริงๆนะพี่หนุ่มแต่ในขณะเดียวกันก็เออก็ดูอบอุ่น ดูน่ารักดู
อืม
soft อะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
มันเลยออกมาเป็นรุ่นสวอน
อืม
คือสูงส่งดังหง
อุ้ยอืม
พอฉีดแล้วปุ๊บเออเราจะรู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นนางพญาจริงๆเลยนะคะพี่หนุ่มเดี๋ยวแท้จะลองฉีดให้ดูนะคะ
เออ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  ฉีดฉีดฉีดของพี่หน่อยพี่อยากพี่อยากจะสูงส่งเป็นนางพญาหน่อย
อาฉีดพี่หนุ่มพี่หนุ่ม นี่ กลิ่นเนี้ย
เฮ้ยแต่หอมนะเฮ้ยโคตรหอมเลยนะ
หอมจริงค่ะ หอมมากอันนี้เป็นกลิ่นใหม่ที่อยากที่จะให้คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านได้ลองจริงๆพอฉีดเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกมั่นใจจากเดิมรุ่นคลาสสิกมั่นใจอยู่แล้วรุ่นเนี้ยมันจะยิ่งมั่นใจแบบโอ้โหทวีคูณเข้าไปอีก
จริง อืม
แล้วรุ่นสวอนเนี่ยสามารถที่จะผสมกับทุกกลิ่นได้เหมือนกันอย่างเช่นถ้าเกิดว่าตอนเช้าเราฉีดสวอนพอตอนกลางวันอยากจะเป็นสาวหวานเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะคะเราก็สามารถใช้สีแดงได้
อืม
Fin in Love นะคะเป็นรุ่นคลาสสิกฉีดทับไปเลย
อืม
มันก็จะเป็นกลิ่นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเรานะคะซึ่งต้องบอกว่าน้ำหอม Madame fin รุ่นสวอนนะคะต้องบอกว่ารุ่นนี้ล็อตแรกออกมาแค่ ห้าพัน ขวดเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมและตัวแทนต้องแย่งกันนิดนึงนะคะ ห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะวันนี้นะคะซื้อหนึ่งแถมอีกหนึ่งนะคะปกติราคาสวอนนี่อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทไม่ต้องจ่ายค่ะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งในราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะให้โทรมาที่หมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก หรือว่า ไลน์ แอส ไอ ฟิน สาม ค่ะ
limited ด้วยอันนี้
limited คุ้มมากๆใช้แล้วรับรองว่าติดใจแน่นอนพี่หนุ่มมันหอมแบบไม่รู้จะอธิบายยังไงอ่ะมันหอมจริงย้ำเลยค่ะวันนี้นะคะรุ่นสวอนปกติเนี่ยหนึ่งขวดราคาอยู่ที่
อืม หอมหอมจริงๆอันนี้หอมจริงๆคุณผู้ชม
หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะวันนี้ค่ะและ add ไลน์ไปเลยนะคะที่ตัว เอส ไอ ฟิน สาม นะคะหรือโทรไปที่หมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก นะคะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งปกติเนี่ยสองขวดเนี่ยเกือบ สามพัน บาทวันนี้ไม่ต้องจ่ายนะคะจ่ายเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นโทรไปที่หมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก นะคะหรือว่า add ไลน์ที่ตัว เอส ไอ ฟิน สาม ค่ะ
ครับผมนะฮะนี่ผมฉีดไปปุ๊บนั่งเป็นนางพญาเลยเนี่ย
ใช่จะดีเหรอคะ
เห็นไหมไปพุ่งไปห้างดูสิ
<laughs>
โทรด่วนตอนนี้นะฮะว่าถือว่าคุ้มมากๆนะครับก็ถือว่าเป็นกลิ่น ที่ว่าคุณธัญญาเลือกใช้แล้วก็กำหนดให้เป็นแบบนี้ด้วย
ใช่ถูกต้องแล้วค่ะ
นะฮะวันนี้ขอบคุณมากครับคุณธัญญาครับ
ขอบคุณค่ะพี่หนุ่มค่ะขอบคุณค่ะ
เอาละครับเวลาหมดนะครับเราสองคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ